วันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะฮะน่าจะร้อนอยู่อะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same.
ก็วันนี้จะมีทริปตกปลากับซันเซ็ตใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ นะครับวันนี้
ครับ
เฮ้ยได้อีกแล้วโอ้โห
โคกัน
แล้วถ้าสมมติมีคนจ้างพี่เดือนละ20,000แต่ให้พี่ออกจากเกาะเนี่ย
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living.
สวัสดีวันที่ 2หลีเป๊ะครับผมสวัสดีตอนเช้าตอนนี้เวลา
สวัสดีครับ
9:20
21 นาที 9:21 นาที
9:21 นาทีอุณหภูมิเท่าไหร่นะ
29 องศาคลื่นทะเลสูง 0.5 เมตร
มึงเอาขึ้นทะเลด้วยเหรอ <laughs> วันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะฮะน่าจะร้อนอยู่อ่ะก็วันนี้เราเตรียมมาไปปลอกแขน ไม่มีครีมกันแดด
มาเน้นแบบนักท่องเที่ยวฝรั่ง
วันนี้เราจะไปดำน้ำมีเกาะอะไรมั่ง
โซนไหนเขาเรียกว่าดำน้ำโซนไหนก็จะมีพวกเนี่ย
โซนในนี่คือ
ก็จะไปทางฝั่งซ้ายมือก็จะอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกไกลมากที่ไฮไลท์ก็เป็นพวกร่องน้ำจาบังอาจจะเป็นพวกปะการังเจ็ดสี แล้วก็จะมีเกาะหินงามบริเวณตรงนั้นก็จะมีพวกปะการังหลายแบบมากอันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้อ่านมา
โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จะได้ดูวิวทะเลกันเต็มๆเลยนะฮะแล้วก็ใต้ทะเลดูว่ามีอะไรเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเก็บมาให้ดูโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือครับ นี่กัปตันเราใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> ครับเรากำลังเดินทางกันแล้วครับผม โอ้โห เราก็ดูแดดด้วยนะฮะมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ไอ้ที่เราไปเป็นแล้ว
เรือยอชต์วินเทจ
เรือยอชต์วินเทจ
ใช่เรือส่วนตัว
เรือส่วน
ยังมีกันอยู่แค่4 คนนั่นแหละ
<laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเดินลงเรือแป๊บเดียว
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ตอนนี้เรือเดินทางออกแล้วผมจับคลื่นได้เลยว่าคลื่นในกระเพาะผมเปลี่ยนไปฮะมีใครสนใจไหมอยากแก้วมาเรือมีไหม ไม่มีใครคุยด้วยนะฮะโอเคนะครับผมโอ้แม่สาวน้อย ทำไมมันร้อนขนาดนี้
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
ก็ตอนนี้เราถึงที่ดำน้ำแล้วนะครับตอนนี้เราใส่เคสเสียงมันจะก้องหน่อยอันนี้เรียกอะไรนะพี่ ลอกน้ำจาบัง ร่องเหรอพี่ ร่องน้ำจาบัง
นี่คือเราลงได้เลยไม่ต้องรอใคร
เดี๋ยวเราใส่ชูรสก่อนนะเฮ้ยนั่นมันเครื่องทำเมนูอาหารเดี๋ยวเราใส่ชูชีพก่อนนะครับเฮ้ยถูกแล้วนั่นไง
คนเดียว
เล่นคนเดียวด้วย ในเรื่องดำน้ำที่ผมไม่ค่อยอยากจะดำอ่ะนะเกิดมากูถือชูชีพออกมาจากท้องแม่มือขวาถือสน็อกเกิลมือซ้ายถือแว่นตา โอเคครับเดี๋ยวไปดูในใต้ทะเลมีอะไรกินบ้างเอ้ยไม่ใช่มีอะไรดูบ้างเนี่ยวันนี้พลอยก็ไม่ลงครับพลอยมาเป็นตากล้องให้ ก็คือน้ำมันเค็มมากนะฮะแล้วก็ อะไรติดหัวเนี่ยเรือจะชนละมาเดี๋ยวเราลองดูใต้น้ำมานะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
เมื่อกี้เราไปดำน้ำอยู่ที่ร่องน้ำจาบังใช่ไหมสารน้ำที่เราไปดำเมื่อกี้มันก็มีเหมือนน้ำมันขุ่นหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ที่กระแสน้ำของแต่ละวันด้วย ตอนนี้เราอยู่เกาะหินงามก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันในเกาะนะว่าหินจะงามจริงเปล่า เอ้ยเราลงมาจากเรือแล้วหินมันลื่นมากเลยมันเป็นเหมือนตะไคร้อ่ะเฮ้ย <laughs> อะไรนะเออโอ้ยโอ้ยหินลื่นเหมือนมีตะไคร้เอ้าตกมุกไปแล้วครับโอ้ยยังไม่
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. And I'm staying strong.
ครับเมื่อกี้ที่เราลงไปดูข้างล่างก็จะเป็นเกาะหินงามนะครับเกาะหินงามก็จะเป็นหินสีดำหน่อย
เม็ดกลม
แต่ว่าที่ผมทราบคร่าวๆคืออย่ามาเอาหินไปอ่ะคือไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องมาเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มันอยู่อยู่แล้วเราไม่ต้องเก็บออกไปแล้วเอาไว้ที่เนี่ยให้คนอื่นมาดูบ้างหินเนี่ยเวลาโดนน้ำมันสวยมากนะสีมันสวย โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อเดี๋ยวดูนะฮะโอเคครับผมบ๊ายบาย ทำไมเราถึงมาดำน้ำที่นี่ฮะ
คือทะเลอันดามันมันปะการังมันจะสวยกว่าทะเลอ่าวไทย แต่ว่าข้อเสียของทะเลอันดามันก็คือว่าคลื่นมันแรงแล้วก็น้ำมันแรงด้วยครับก็ทำให้แบบบางทีมันก็น้ำมีขุ่นบ้างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะเห็นปะการังที่มันแตกต่างออกไปจากพวกอ่าวไทยครับก็คือพวกอ่าวไทยเนี่ยมันก็จะมีพวกดอกไม้ทะเลเฉย
เนี่ยดอกไม้ทะเล <laughs> มันจะดังแตะ พี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม เกาะยาว เกาะยางตอนนี้เราอยู่ที่เกาะยางนะครับ อุ้ยโหใสมากอะน้ำอะ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปดำน้ำดูปะการังในเกาะยางนะฮะข้างล่างก็จะมีพวกปลาดิโมสามสี แต่ว่าตรงนี้น้ำมันจะตื้นหน่อยฮะเวลาเราดำลงไปก็จะ ยาวเท้าลง เดี๋ยวมันจะบาดได้ นะ
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would.
เดี๋ยวเราตามพี่เขาไปนะพี่เขาจะพาไปดูปลานีโมสีส้ม ย้ำอีกทีฮะนี่คือเกาะยางแล้วผมบอกเลยว่าถ้าเรามาหลีเป๊ะก็คือต้องมาสวยมาก สวยจริงคือเราเห็นปลาทุกอย่างที่เราอยากเห็นอะ โอเคครับเดี๋ยวตามพี่เขาไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
นี่เราเพิ่งดำน้ำเสร็จกำลังพักอยู่นะฮะเป็นไงการดำน้ำครั้งนี้ หวานไหม อันนี้ประกอบไปด้วย เมื่อกี้อันแรกที่เราไปก็คือร่องน้ำจาบังนะฮะเป็นปะการังอ่อนเจ็ดสี แต่ว่ามันไม่ดีตรงน้ำมันขุ่นไปหน่อย
เพราะว่าตรงนั้นกระแสน้ำมันแรง
สำหรับวันนี้นะวันอื่นถ้าใครมามันก็อาจจะโชคดี
ถ้าโชคดีก็อาจจะได้เห็น แต่ว่าถามว่าดำแล้วเห็นไหมก็เห็นครับ ตรงเห็นตรงที่มันตื้นๆก็แบบว่ามีแบบสีชมพูสีแดงอะไรอย่างงี้ก็มี
ไอ้ถัดมาก็เป็นเกาะ
เกาะหินงาม
เกาะหินงาม อันนั้นก็เราก็เป็นที่เดินเล่น หินสวย หินสีดำแล้วมีลายเหลืองๆเป็นลายนะเหมือนหอยเลย
ถูกแล้วเกาะยาง
เกาะยางนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปสวยผมชอบเมื่อกี้นะ
ปะการังผักกาด
เออ
ก็มีเห็นนีโม่สาม
นีโม่นีโม่
ปลาดาวก็มี
มึงเห็นเม่นเปล่า
เห็น
หอยเม่นเต็มเลยนะ
เออ
แต่ว่าไอ้ตรงข้างใต้มันจะเป็นแบบปะการังที่มันฟอกขาวแล้วเพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันโดนจากเหตุการณ์สึนามิอ่ะมันใช้เวลายาวนานมากเลยในการสร้างปะการังชุดใหม่นะฮะโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเกาะลาวี ก็เกาะลาวีก็เป็นเหมือนจุดพักกลางวันอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราจอดพักทานอาหารกันอยู่นะเมื่อกี้เพิ่งซัดไปเข้ากะเพราไก่ไข่ดาวก็วันนี้ก็ถ่ายรูปได้สำหรับคนที่มาทริปดำน้ำแล้วไม่อยากดำน้ำก็มาถ่ายรูปบนเกาะลาวีได้เมื่อกี้ไปไหว้เกาะหยางมาเจออะไรที่ประทับใจไหม
ประทับใจทุกอย่างเจอน้ำทะเล
น้ำทะเลอร่อยมาก
<laughs> สวัสดีครับผม
นะครับ
<laughs> ก็เราดำน้ำเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเวลา 3:40 เราออกไปตั้งแต่กี่โมงนะ
9:30
แล้วก็มาถึงนี่ก็ประมาณบ่าย 2นะร้อนครับแต่ว่าเรามาดำน้ำที่เกาะต่างๆอ่ะผมว่ารู้สึกเหมือนไปเดินป่าแล้วเจอต้นไม้แล้วก็สัตว์เยอะๆประมาณนั้นเลยแต่ว่าอันนี้ย้ายจากป่ามาเป็นอยู่ในน้ำเราก็จะเจอต้นไม้ก็คือปะการังแล้วก็สัตว์ป่าก็คือปลาที่อยู่ในปะการังนะถือว่ามาหลีเป๊ะก็ถือว่าคุ้มอ่ะตรงดำน้ำอ่ะไม่ต้องกลัวร้อนนะเหมือนพวกผมอะแรกๆก็กลัวร้อนหลังๆก็ใส่สุดปอกแล้วก็นอนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โอเคครับก็มีเพื่อนเราตกเครื่องคนนึงชื่ออาร์มอะตอนนี้เขาได้มาถึงแล้วแล้วเราก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำคือการตกปลานะฮะก็เรากำลังนั่งรอเขาอยู่ว่าเขาจะติดต่อให้เราได้ไหมซึ่งมันจะ4 โมงแล้วไง
เวลาออกไปก็น้อยลงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เพื่อนมาทั้งทีก็หากิจกรรมให้เพื่อนทำครับ
เราอาจจะไปกันแค่
3 คน
3 คนเพราะว่าอีก2คนที่มาด้วยก็
สลบไปแล้ว
สลบแล้ว
ไม่ไหว
เราฟิตเหลือเกินเดี๋ยวอาร์มทักทายหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
ทำไมตกเครื่องครับผม
แขนหักครับ
<laughs>
ต้องเตรียมใบรับรองแพทย์มานะขึ้นเครื่องเนี่ยแขนหักอ่ะไม่งั้นโดนไล่
แล้วถ้าอกหักฮะ
อกหักก็กินเหล้าเนี่ย
เดี๋ยวเราไปตกปลากันจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะ
ลุ้นหนึ่งก็คือกูลุ้นรอเรือว่าจะได้เรือไหมแล้วลุ้นอีกอย่างหนึ่งออกไปเนี่ยจะตกปลาได้ไหม ลุ้น
ตอนนี้เราอยู่กันด้วยความเสี่ยงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมรอลุงเขามาเรียกก่อนนะครับว่าจะได้ไปตกปลาไหมสำหรับการตกปลาครั้งนี้ก็อยู่ที่ 2,000 นะครับไปได้สูงสุดประมาณ5คนแต่ว่าเราไปแค่3คนปะเดี๋ยวรอลุงเขามาครับ
กันเยอะๆเดี๋ยวจะมีออกไปเรือออกไป ลากปลาหางแข็งกันเยอะเลย เนาะประมาณสักไม่เกิน5 โมงก็บอกกัปตันถึงมาโอเคนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม Yes sir ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย
ได้เรือแล้ว
โอเคครับ เราได้เรือแล้วเป็นไงเพื่อน ดีใจไหมเพื่อน
เย้
เอาทีนะ
กูได้ตกปลา
<laughs> โอเคครับ เราจะได้ไปตกปลาแล้วผมว่าการตกปลาครั้งนี้มันอาจจะแบบเหมือนไปเป็นเด็กแก๊งเลยเพราะเขาบอกไปหลายลำไหม
ใช่เขาไปลากปลากันด้วยไง
แล้ว เขาไปหาปลาของเขาอยู่แล้วแต่เราสารแนไปเองอะว่างั้นเถอะ
คือเหมือนว่าเราก็ไป ไปด้วย
เฮ้ยแต่ก็ดีได้ feel แบบไม่ใช่นักท่องเที่ยวไงอาจจะลำบากด้วยแหละ เดี๋ยวเรารอเวลา5 โมงนะครับ เพื่อจะไปตกปลานะฮะตอนนี้4 โมงแล้ว เดี๋ยวไปตกปลานะครับผม ตอนนี้เราขึ้นเรือกำลังไปทริปตกปลานะครับ
ได้มีอะไรทำแล้วกู
<laughs> ครับ ก็วันนี้จะมีทริปตกปลากับซันเซ็ตใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมสวัสดีค้รับสวัสดีครับ
โอ นะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
เราต้อง ชื่อกบครับผม
พี่กบยาอ๋อ
บางยาครับบางยา
นี่วันนี้ปลามีโอกาสเป็นไงบ้างพี่
อาจจะได้ปลาใหญ่หรืออาจจะได้ปลาเล็กก็บอกไม่ได้
ได้ชัวร์นะเดี๋ยวอาจจะได้ซื้อด้วยปลาเนี่ยมีเรือตกปลาอยู่ไหมพี่ตอนเนี้ย
มีครับมี
เดี๋ยวเราไปซื้อเรือข้าง <laughs> ก็วันนี้เราตกปลาโดยไม่ใช้เบ็ดเป็นคันนะ เราใช้เป็นเบ็ดมือ นี่เบ็ดมือ
อ๋อใช่มือสาวเหรอใช่มือสาวเหรอ
มือกูเนี่ย โอ้ยโอ้ยเบ็ดที่มือ
โทษนะครับ
โอ้ยเบ็ดอันนึงมันมีผมมีตะขอเยอะนี่พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เบ็ดอันนึงที่เป็นเบ็ดมือมันสามารถกินได้หลายตัวมากเลยนะ
ต้องครับแล้วได้นะพวงเดียว11ตัวโอ
อะไรพี่พวงเดียว11ตัว
้
เบ็ดตกปลานะพี่
ใช่ครับ ตกปลาเนี่ยเบ็ดนี้แหละ
อ๋อได้ปลาเหรอพี่
ได้ปลาครับ
ไม่เล่นมุกเลย <laughs> ตกพี่แล้วเหยื่อเราใช้เป็นอะไรอะครับ
เป็นเชือกสายลุงวันนี้เลยครับ
อ๋อ
นี่
ก็เมื่อกี้พี่เขาเตรียมอุปกรณ์นะเป็นเบ็ดมือ วันนี้เราก็ไม่มีเหยื่อเป็นของคาวเป็น
ไม่มีเหยื่อสดครับผมเราใช้
เราใช้เล่นแสงเอาใช่ไหมพี่
วิถี ถูกต้องครับวัดกันที่ความสามารถเลยครับวันนี้
ความสามารถด้วย ซึ่ง ความสามารถเราก็ไม่มี <laughs> แม่เพื่อนมีความสามารถไหมสัน
ทำ
ไออาร์ป่ะ
มีนิดนึง
มีนิดนึงก็แปลว่ามีแปลว่ายังมั่นใจอยู่
เบ็ดนี้นะครับมันจะหนักก็ต่อเมื่อเราได้ปลามงหรือปลาที่มันเป็นตัวเป็นแบนมันจะโต้น้ำหนักครับ
มีได้นางเงือกไหมพี่เนี่ยแถว
ไม่มีครับได้แต่โลมา
<laughs>
หัวสะพานเนี่ยครับตรงนี้เลยบริเวณนี้เลยจะมีดอกไม้ทะเลสีม่วงอยู่1กอง
ก็มาดำดูเองนะครับ ผมไม่ดำผมไม่ดำแล้ว ครับผมแล้วตอนนี้เราก็กำลังจอดเรือตกปลาอยู่นะฮะ เราหย่อนเบ็ดลงไปแล้ว นี่เป็นไงบ้างฮะนุ่น
ไอ้นังมาตกป่ะตกได้
เอาเลย วันนี้ปลาที่เราตกได้ก็เป็นปลากระมงแก้มบางนะครับ
ดิ้นไหมครับมันดิ้นไหม
ทำซาชิมิกับปลาราดพริกอร่อยใช่ไหมพี่
ปลานี้ทำอะไรก็อร่อย
อร่อยใช่ไหมพี่
ทำอะไรก็ได้
ก็ระหว่างเราตกปลาวันนี้เราก็จะมีการนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะหรือเรียกว่า sunset ที่เกาะหลีเป๊ะนะฮะโอ้ยพี่ทำไมฟ้าข้างบนมันเมฆเยอะจัง
ฝนจะตกแล้วนะ
อันนี้ใช่ครับไม่ฝนแต่อาจจะไม่ตกก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นลมทางนี้อยู่มันพามาครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอตกเย็นตกค่ำหน่อยก็จะเป็นลมตะวันออกฝนพวกนี้จะหายหมดเลยครับ
ก็พยากรณ์อากาศรับไปทำงานได้นะครับผม
งานเสริมรับได้ครับเรียกตัวได้เลย
ผมมาหลีเป๊ะนะ3 วัน 2 คืน วันแรกผมมาก็ไม่ได้ทำอะไรไป walking เดินเล่น ในวันที่ 2 ผมดำน้ำแล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆเพื่อนผมที่ตกเครื่องมาใช่ไหมผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกันก็ลองเสาะหาวิธีที่จะไปตกปลากัน ก็ได้มาเจอพี่เขาฮะแล้วพี่เขาพาเรามาทำอะไรบ้างนะพามาทำอะไรครับพี่
จะพามาโยนน้ำครับ
โอเคครับกำลังอยากเปียกกันเลยครับทีเดียว
จะให้ลงน้ำแล้วก็ถือสายเอ็นในน้ำตกปลาในน้ำด้วย
อารมณ์มาตกปลาที่เหมือนวิถีชาวบ้านไหม
เน้นเที่ยวสไตล์ local
คือการตกปลาอย่างเงี้ยคือพี่เขาตกเป็นอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยครับคือการตกปลาแบบชาวบ้านเลย แบบนี้เลยครับไม่นอกกรอบ
สารไปพันกับมึง
เป็ดพันกันครับผม เฮ้ยได้อีกแล้วโอ้โห
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ปลาอยู่ที่จำนวนเท่าเดิมนะครับ8ตัวนะครับ
9ละ
9ละ9ตัวแล้วเพราะว่าพี่เขาบอกว่าฟ้าเริ่มมืดปลามันก็จะเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆนะแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือพระอาทิตย์โคตรสวยอ่ะ <laughs> จริงๆพระอาทิตย์สวยอะอาร์มสวยอะ
โคตรสวยสุดๆอ่ะพลาดมากใครไม่มาเนี่ย
ถืออะไรในมือ
สองคนนอน
ถืออะไรเก๊กฮวยเก๊กฮวยสุขภาพ
สุขภาพ
ผมว่าผมอยู่นี่มานานแล้วบางทีผมเองยังชอบเลยพี่มาตกปลาช่วงเย็นแล้วก็
จริงพี่
มันสบายนั่นพี่
โคตรชิวอะ
คือท้องฟ้ามันไม่ซ้ำกันสักทีอ่ะพี่เคยเห็นมันซ้ำกันไหม
ไม่ครับ
เคยเห็นมันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันไหม
ไม่เคย
เออพระอาทิตย์ยังขึ้นไม่เหมือนกันเลยสีท้องฟ้าทุกวันยังไม่เหมือนกันเลยอ่ะคือของพวกเนี้ยนะผมรู้สึกว่ามันแบบ
ไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้พี่ใช่ไหมพี่
ซื้อไม่ได้ครับ
การที่จะมาเจอพี่ชายที่แสนดีกับบรรยากาศที่แสนดี ผมจะซื้อยังไงให้มันเป๊ะขนาดนี้วะพี่ โอ้โหโคตรหล่อเลย
ไม่มีเมฆฝนไม่มีอะไรเลยเนาะเห็นแต่เส้นขอบฟ้าเมฆฟ้าครับ
คือมองไปสุดสายตายังไงก็สวยอะครับ
มองไปถึงอินเดียเลยนะครับทางนี้
โอ้สายตาดีขนาดนั้น เป็นไงสันชอบไหม
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มเหนื่อย รู้สึกเป็นไงวันนี้คุ้มไหม
บาปคุ้ม
ตกหลายตัวเลยวันนี้
กูไม่ได้ทักตัวเลยทำบาปไม่ขึ้นวะชีวิตนี้ทำแต่บุญ
นี่ ผู้ชายที่แสนดีไปอีก โอเคฮะเดี๋ยวเราลองขับเรือไหม
พี่ครับขอชูชีพหน่อยครับ
อะไรนะ
ขอชูชีพหน่อยครับ
ชูชีพเต็มลำ
โอเคฮะเดี๋ยวเราจะขอพี่เอาขับเรือแป๊บเดียว
I've seen a lot of change.
บางทีเรามองตรงไปก็จริงเราว่าเราพาตรง แต่เราต้องอย่าลืมว่ามีลมกับน้ำ
ใช่
มันจะผลักให้เรือไปข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ สมมุติเราจะเข้าฝั่งตรงเนาะ ลมมาทางขวา เราก็ต้องวิ่งเบี่ยงไปทางขวาหน่อย เพราะยังไงยังไงแล้วลมมันก็ตีเราไปทางซ้าย
ทั้งลมทั้งคลื่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คือต้องเผื่อครับ
เผื่อ
ทุกกรณีคือต้องเผื่อตลอดเนี่ยเหมือนบางคนนี้เขาไม่ใช่คนพื้นที่เกาะหลีเป๊ะนะ
ครับ
เขาเป็นคนเกาะเหมือนกันแต่เกาะยงกิ้งชื่อบางยาเนี่ยบางยาก็เกาะยงกลิ้ง
เกาะยงเก่ง
ใช่ครับเขามาหลีเป๊ะครั้งแรกเขาก็ พาเรือเข้าหาดได้เลยเขาเก่งมากครับเสียดายครับเขาอยู่มา15 ปีเขาตกปลาไม่ได้สักตัว
<laughs> ถามจริงอะพี่ ตกไม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่เคยตกได้
จะไป พี่กบครับไหนๆผมก็มาที่นี่แล้วผมขอถามเรื่องความเป็นอยู่ของการใช้ชีวิตบนเกาะดีกว่า
ได้ครับบางอย่างก็ตอบได้บางอย่างถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ถูก
ถ้าป่วยอย่างนี้ก็ไปโรงพยาบาล
ใช่ครับมันจะมีอนามัยอยู่อนามัยก็จะอยู่ฝั่งซันไลท์เหมือนกันคอกัน
แล้วถ้าสมมติมีคนจ้างพี่เดือนละ20,000แต่ให้พี่ออกจาก เกาะเนี่ย
ให้ไปอยู่ไหนครับ
ไปทำงานไงพี่เดือนละ20,000
ไม่ไปดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ผมว่าผมอยู่นี่สบายนะคือแต่ละวันภาพบางสิ่งบางอย่างอาจจะซ้ำกันแต่ว่ามันมีอะไรใหม่ ๆ เข้าเสมอ
มันมีอะไรที่มากกว่าเงินเนี่ยเท่านั้น
ถูกต้องครับเป็นความรู้สึกที่ซื้อไม่ได้ครับ
ผมพูดกับพี่เขาผมรู้เลยว่าพี่เขามีความสุขในการที่จะขับเรือออกมาดูพาผมมาตกปลาอย่างเงี้ยพี่ชอบแบบเพราะผมชอบในสิ่งที่พี่ชอบอะพี่เลย
เข้าใจครับ
บางลินเขาบอกว่าน้องอยากไปใช่ไหมเห็นโอเคเดี๋ยวพี่ติดต่อให้อะไรเงี้ยผมว่าเอ้ยมีจริงเหรออะไรเงี้ยผมว่าโอเคถ้ามีก็มาเพราะว่าผมโทรหาทัวร์ประมาณ 4-5 เจ้าเขาก็บอกว่าไม่มีแล้วหรือว่าถึงมีก็นู่นนะครับ4-5 พัน
พี่กบเขานะแบบสุดยอดเลยเอาผมรับประกันเลยถ้ามาแล้วไม่มีความสุขไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจริง
ๆไม่มีความสุขเดี๋ยวให้กระโดดน้ำเลย
<laughs>
เลย
โอเคครับก่อนจบพี่กบ ฝากทิ้งเบอร์ไว้เลย
เบอร์
อีกแล้ว
093 ครับ 7109296 ครับ
ครับพี่กบครับ
ได้ครับติดต่อมาได้เลยครับพร้อมครับผม
โอเคครับสำหรับตอนนี้คือฟ้าเริ่มมืดแล้วมันจะเป็นอันตรายได้นะ
ใช่ครับเรากลับดีกว่า
วันนี้ถือว่าคุ้มแล้วเวลา 2-3 ชั่วโมงนี่โคตรสุดยอดอะซื้อเอาเงินมาซื้อไม่ได้หรอกเวลาอย่างนี้จริงๆ
ครับ
สุดยอดมากเลยขอบคุณมากครับพี่กบ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับไปสู้ เดี๋ยวใครอยากถือเครื่องเชิญเลยด้านหลังเลย
ได้เหรอพี่
ได้ครับได้
ไป
ไอ้แค่โคตรเท่เลยว่ะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Gotta take
ก็สำหรับวันนี้นะฮะที่เราไปตกปลามาเราก็เอามาย่างนะฮะไอ้ส่วนอีกครึ่งนึงเราก็แบ่งให้พี่เขาไปพี่กบเพราะว่าเราเอามาเยอะเราก็คงไม่ได้ใช้หมดอ่ะปลานี้เราก็ย่างหมดเลยเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่า กระมงปากบางอันนี้เราให้ทางโรงแรมเขาย่างให้นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ โคตรสดอ่ะโคตรเด้งอ่ะโคตรดี ไป อร่อยนะ
หวาน
ตามชิมไหม
ผม
มา เป็นไงเพื่อน
อร่อยเลยว่ะ
วันนี้มีความสุขอะโคตรสนุกอะนะ ก็สำหรับใครที่อยากมาแบบผมนะมันเกินคำว่าหลีเป๊ะไว้แล้วมันเป็นความสุขที่โคตรโคตรมีความสุขโคตรสนุกอะลองมาดีกว่าใครมาหลีเป๊ะก็ติดต่อพี่กบเลยตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยแล้วใครอยากกินปลาสดๆแบบนี้ก็ไปตกกับพี่กบพี่กบเขาใจดีทีแรกเขาไม่ยอมให้ผมแบ่งนะอันนี้ผมแบบคนละครึ่งกับเขาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจะไปนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็นอนแล้วนะวันนี้สวดคาถาอะไรฉันรักเธอ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
45 40
ตอนนี้ 45 40 ครับ
10 โมง
ตอนนี้ 10 โมง 45 ครับเราต้องรีบเดินทางกลับหน่อยเพราะรอบเรือรอบสุดท้ายก็จะเป็นเวลา 11 โมงครับไปถึงที่จองตั๋วท่าเรือก่อนประมาณ 10 โมงครึ่งเพราะว่าคิวจะเยอะนะครับ หลีเป๊ะไปขอ 3 คำก่อนจบทริปฮะ
โคตรร้อนเลย
เหนื่อยมาก
มาก
ยังไม่สั่ง
อ่ะ
ยังไม่สั่ง
เฮ้ย
ง่วงจังเลย
ง่วงได้ไงวะ
นอนเต็มอิ่ม
ถ้าใครอยากมาเที่ยวตามแบบเราก็ลองมาดูหลีเป๊ะฉบับใหม่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วไปแล้วครับผม
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job.